สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> Bonjour mes amis français ก็เด็กมองเชดิตุบซุปซุปมันเป็นตุบซุป ซุปก๋วยเตี๋ยวซุปแดงมีแซน มาพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันจ้ะคุณนะคุณนะ ถ้วยกะละมังหนึ่ง <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันจ้ะ แซ่บๆน้ำกันแซ่บๆน้ำกัน มามามา สดแก้วหนาว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นเนื้อจ้ะ หอม หอมออกนอกจอบ่พี่น้อง ขึ้นอยากไหม ขึ้นอยากขึ้นอยากสดหอนๆ <laughs> พอดีอันคิดเมนูบ่ออก <laughs> ที่รักเป็นคนบอกว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินโลดฉัน <laughs> ก็เลยจัด <laughs> มาเด้อพ่อกินของกันเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ <laughs> เอิ้นพี่น้องเอิ้นเอิ้นกัน เราเป็นคนบอกว่าให้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินรสฉัน โอ้ซิมก่อนพี่น้องเอ้ยใส่เครื่องครบเลยเด้อปรุงแล้วแล้ว แซ่บหัว สุดยอดเลยจ้ะ มาพี่น้องซอยๆ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะ ฝากโชว์คมชมโฆษณาให้น้ำเนี่ยเอา แซ่บเวอร์ ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ แซ่บๆ นี่ไปเปิดขายอยู่ทุ่งนาอยู่ ไปอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ ไปขายอยู่ทุ่งนา บ้านสวนยายศิริพร แซ่บเนาะ สุดยอด ยกโป้ทำไก่วะ กินอีหยังก็กินเบิดแล้วทุกอย่างทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ปลาก็กินกุ้งก็กินเนื้อก็กินอีหยังก็กิน กินวนไป เสียดายบ่ได้เฮ็ดถั่วงอกไว้พี่น้อง ได้เฮ็ดถั่วงอกไว้กินอยู่ ซื้อถั่วเขียวมาที่ได้เพาะถั่วงอกไว้อยู่ จับ นัว ไอ้หมู หมูจ้ะ หั่นบ่เบิด แซ่บ <laughs> อยากยังให้กินพี่น้อง หมู กินยังไงก็แซ่บ ฝีมือตัวเอง ทำกินเอง <laughs> ทำเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เต็มปากเต็มคอ บ้านเฮาสวยเท่าไหร่ปะ สวยละ50 บาทเด้อพี่น้องเนาะ มันบอกก๋วยเตี๋ยว <laughs> เป็น50 บาทเนาะ เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวจะไปขาย ขายก๋วยเตี๋ยวทุ่งนา ต้มเย็นเฟยๆทุ่งนากว่าพี่น้องเลย <laughs> หลังคามุงหญ้าเย็นเฟยๆ เห็นบ่ได้บรรยากาศเด้ ร้านอาหาร ชมวิวด้วย ถั่วงอกกับบ่ต้องซื้อยากเพาะเอา อยู่ได้นาน ยายศิริพรเฮ็ดเป็นเบิดละพี่น้อง ว่าแต่สิเฮ็ดบ่เฮ็ดทนละ เป็นเบิด หัว แซ่บ เอาละพี่น้อง ได้เบรกวิดีโอไว้เอ้า โอเคเด้อ ขอบคุณนะคะเด้อ เอาละ ส่ำนี้ละ เบิดถ้วยแล้ว โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมจนจบจ้ะ ไป ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ ไปดิ่งๆ ไว้ เอ้า เจอกันคลิปวิดีโอหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย